นี่คือเหตุผลที่ทุกร้านอาหารจำเป็นต้องมี LINE Official Account หรือว่า LINE OA ค่ะ LINE OA เนี่ยจะเป็นตัวที่ไว้เก็บลูกค้าให้กับคุณ และมันสามารถเก็บลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลย นะลองจาก Facebook ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ติดตาม Facebook เราแล้วเราก็ยังมี LINE OA เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยกดเข้าไปติดตามเพื่อเป็นการเก็บลูกค้าไว้ในช่องทางของเรา ไว้ทำการตลาดอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าร้านมีโปรโมชั่นหรือว่ามีแจ้งข่าวหรือว่ามีเมนูอะไรใหม่ๆอยากจะโปรโมทก็สามารถยิงโฆษณาไปให้ลูกค้าของเราโดยตรง ซึ่ง LINE OA เนี่ยมันจะ เป็นการเก็บลูกค้าได้โดยตรงเลย ลูกค้าที่เคยมาที่ร้านเรา หรือว่าลูกค้าที่สนใจอยากจะมาที่ร้านเรา เก็บไว้ใน LINE OA แล้วมันแบบง่ายสะดวก เวลาที่เราทำการตลาดมันก็ง่ายมากๆ เอามาใช้ได้ฟรีๆเลยนะคะ อ่ะ เอาไปใช้การเทคนิคดีๆแบบนี้ฝากไว้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย ถ้าเกิดว่าอยากได้คลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ความรู้ดีๆ ก็เข้าไปกดติดตามกันนะคะ